สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องพลอยนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยมีเจ้า Next Gen นะคะ ตัว Raptor ค่ะ ตัวนี้เพิ่งลงสดๆร้อนๆเลยนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมโฉมกันค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาค่าตัวค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบใหม่นะคะ เป็น สามจุดศูนย์ Eco Boost นะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี หก ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ กับแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม ค่ะ ขับมันๆจุๆกันเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับสีนะคะที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ แบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่มาใหม่ค่ะ ตัวนี้จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สีของ Raptor นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสีสีค่ะ จะมีเป็นสีขาว สีดำนะคะ เป็นสีนี้แล้วก็จะเป็นสีเทานมค่ะ เป็นแบบตัวเดิมนะคะ สีที่เพิ่มเงินจะมีสีนี้กับสีขาวค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพามาชมกันนะคะว่าลักษณะนะคะ หล่อเท่ขนาดไหนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้านะคะ นี่เลยแบบ Raptor นะคะ อักษร Ford F O R D ค่ะ ตัวนี้จะเป็นดำด้านนะคะ มาแบบใหญ่ๆบึกบึนแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ตัวนี้นะคะต้องบอกว่ามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่ขึ้นนะคะ ที่จอภายในตัวรถนะคะ สิบสอง นิ้วด้วยค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ ยังมีตัวไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าให้ หก จุดนะคะ ก็เป็นข้างละ สาม จุดนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ สองอันที่ด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะ ฐานล้อนะคะ ได้มีการอ่ะทำให้กว้างขึ้นนะคะ ที่ ห้าสิบ มิลค่ะ
พร้อมกับโช้คอัพฟ็อกนะคะ ตัวนี้ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะคะ Internal Bypass พร้อมเทคโนโลยีแบบ Light Valve ค่ะ
ค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างกันนะคะ ที่ด้านข้างค่ะ ตัวนี้เราก็มากับคิ้วล้อนะคะ ที่รับกับนี่ค่ะ ที่รับกับกันชนหน้านะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยสำหรับตัวแม็กกับยางนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กของ Ford นะคะ ที่มาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ตัวนี้ขนาดยางนะคะ อยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ นี่เลย เป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้บึกบึนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าหูกระจกนะคะ ตอนนี้ถ้าเราอ่าล็อกรถนะคะ หูกระจกก็พับให้นะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างลายใหม่นะคะ ตัวนี้นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้มาชมภายในกันนิดนึงนะคะ
ไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไรนะคะ ตัวเบาะแล้วก็ภายในนะคะ ก็จะตัดด้วยสีส้มแบบนี้ค่ะ ความพิเศษนะคะของเบาะตัวนี้ค่ะ จะเป็นเบาะนะคะ ที่ได้แบบมาจากเครื่องบินรบค่ะ ตัวนี้นะคะ คู่หน้ายังปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทางเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มี Paddle Shift ค่ะสำหรับหน้าจอนะคะ หน้าปัดจะเป็นดิจิตอลนะคะ ขนาด สิบ นิ้วค่ะ อยู่ที่ด้านหลังพวงมาลัย และจอกลางนะคะ จะมีขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ ใหญ่ๆไปเลย ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ยังมีที่ชาร์จไร้สายนะคะ พร้อมเสียบ Type A Type C ค่ะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ สิบ สปีดค่ะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ค่ะ ภายในนะคะ ก็ยังมาพร้อมนะคะ ลำโพงของ บี แอนด์ โอ นะคะ มีถึง สิบ ตัวเลยค่ะ
จะพามาดูทางด้านนี้กันต่อนะคะ นี่ค่ะสำหรับตัว Raptor นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตัวไฟนะคะก็จะเป็นไฟแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอ่าเป็นโคมดำนิดนึงนะคะ ก็จะให้ความดุดันนะคะ แล้วก็บึกบึนมากขึ้นค่ะ สำหรับฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายผ่อนแรงเช่นเดิมนะคะ นี่ค่ะ นิ้วเดียวนะคะ ก็ปิดได้ค่ะ ใช้งานง่าย ๆเลย เป็นกระบะแบบเรียบนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ที่บอกว่าเป็นของ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังค่ะมาพร้อมเลย พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ ทั้งหมด หก จุดเหมือนกันค่ะ และตัวนี้ก็ยังมีที่ลากจูงนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ มาพร้อมกับท่อคู่นะคะ ต้องบอกว่าเท่มากๆค่ะ ตัวท่อตัวท่อนี่ปรับเสียงได้ด้วยนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ โหมดเลยค่ะในการปรับเสียงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Next Gen Raptor คันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า แปด สี่ ศูนย์ สอง ค่ะ หรือว่า แอดไลน์นะคะ เป็นอ่า ไลน์ p l o y dot f o r d ค่ะ ก็สำหรับท่านไหนที่อยากได้คิวเร็วๆนะคะ ตอนนี้เราก็มีเปิดจองแล้วนะคะ หรือว่าถ้าอยาก test drive นะคะ ก็ติดต่อกริ้งกลางหาน้องพลอยได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย